รถใครนะครับที่อายุเยอะแล้วหมั่นตรวจเช็คตรงนี้ด้วยนะ ไม่งั้นรถคุณอาจจะแบตหมดแบบไม่รู้ตัวเหมือนผม แบตเตอรี่รถยนต์ทั่วไปเนี่ยมันจะมีแรงดันไฟอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสองจุดแปด โวลต์ เพราะงั้นไดชาร์จที่ชาร์จไฟเข้าแบตเนี่ยมันจะต้องชาร์จไฟได้มากกว่าที่แบตจ่ายออก ก็ต้องชาร์จได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โวลต์นะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่ผมเจอเนี่ยก็คือรถสตาร์ทยาก สตาร์ทหลายทีกว่าจะติด จนมันสตาร์ทไม่ติดเลยครับ เลยเรียกร้านแบตมาดูแล้วเขาก็วัดไดชาร์จให้ ก็ปรากฏว่ามันชาร์จได้แค่ สิบเอ็ด โวลต์เอง ค่าซ่อมตัวไดโอดที่อยู่ในไดชาร์จก็ประมาณ หนึ่งพันถึงสองพัน ครับ ราคาที่ผมเช็คมา แต่ร้านที่ผมทำไปก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท วิธีการวัดนะครับ อันนี้ช่างสอนผมมาแล้วก็ต้องมีมัลติมิเตอร์ตัวหนึ่งอันนี้ผมก็ซื้อมาราคา สองถึงสามร้อย บาท ให้เราปรับไปที่การวัดค่าแบบ ดี ซี ก่อน สายดำจิ้มขั้วลบ แล้วก็สายแดงจิ้มขั้วบวก ให้ทำตอนที่รถสตาร์ทอยู่นะครับ อ่ะทีนี้ค่ามันก็จะขึ้นและอย่างของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสาม กว่าๆแล้วไฟที่หน้าปัดตรงแบตเตอรี่ไม่โชว์หรอ บอกเลยว่าไม่โชว์นะครับ มันจะโชว์ก็ต่อเมื่อไดชาร์จเนี่ยชาร์จไฟไม่เข้าเลย แต่อันนี้คือมันชาร์จเข้าแต่มันเข้าได้น้อย แล้วตัววัดไฟที่จิ้มกับที่เสียบบุหรี่ใช้ได้ไหม ตัวนั้นก็ใช้ไม่ได้นะครับ อันนั้นวัดไฟที่ออกจากแบตไม่ได้วัดไฟที่ออกจากไดชาร์จนะครับ ใครมีวิธีการวัดที่ดีกว่านี้ก็แนะนำกันมา